สนับสนุนโดย KBS 2X Double Sweet
คุณผู้ชมคะช่วง #CookingClass วันนี้ค่ะไหนๆในรายการเราก็มีการเอ่ยอ้างถึงนารามหรือว่าคุณธนากรนะคะคุณอูของเราอาจารย์อูของเราเองเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมีหนึ่งเมนูที่จะเห็นจากใน Facebook ของพี่อูเอามาลองทำแล้วพอลองทำแล้วก็ชอบง่ายเร็วดีดีมันก็คือเมนูไก่ซีอิ๊วค่ะเรียกว่าเป็นเมนูที่พี่อูเขาติดอกติดใจตั้งแต่สมัยเรียนนะเขาก็เลยพยายามถอดสูตรแล้วก็เอามาทำ ผู้ชมคะเริ่มจากไก่ค่ะเราจะใช้เป็นอกไก่แบบติดหนังหรือว่าจะเป็นสะโพกแล้วแต่เราชอบติดหนังก็ได้ไม่ติดหนังก็ได้หมักในซีอิ๊วขาวค่ะครึ่งชั่วโมงด้วยความให้มันรวดเร็วมากขึ้นนะคะเราก็จะเอาออกมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงมานิดนึงเพื่อที่ว่าเวลาจี่ในกระทะมันจะได้ใช้เวลาน้อยลง เปิดไฟ ในส่วนที่ถ้าเป็นไก่ที่เป็นสะโพกหรือว่าอกที่มันติดกับหนังนะคะเราก็จะเอาด้านที่มีหนังเนี่ยลงไปจี่ก่อน จี่ให้สุกทั้งสองด้านก่อนนะคะ เมื่อสุกประมาณหนึ่งทั้งสองด้านก็ให้เอาซีอิ๊วขาวที่เราหมักไก่เอาไว้เนี่ยค่ะเทลงไป โอเค จะเชื่อว่าทุกคนมีคำถามในใจเหมือนกันคือแค่นี้จริงๆเหรอซีอิ๊วขาวอย่างเดียวเหรอจะถามพี่อู๋แล้วพี่อู๋บอกซีอิ๊วขาวอย่างเดียวจริงๆน้องมีอย่างหนึ่งที่จ๋าขออนุญาตแอบเติม <laughs> คือจ๋าเป็นคนชอบทานไก่กับขิงแล้วจ๋ารู้สึกว่าขิงมันจะเพิ่มกลิ่นแล้วก็รสชาติเพราะฉะนั้นจะขูดขิงไว้นิดนึง ลดไฟลงมานะคะ เราจะอบอยู่ที่10 นาที บางคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยซีอิ๊วขาวอย่างเดียวเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นคนแบบอยากให้รสชาติมันกลมกล่อมก็สามารถเติมน้ำตาลหรือว่าเติมน้ำผึ้งลงไปได้นิดนึงนะคะให้รสชาติมันกลมกล่อมเอาไปตุ๋นต่ออีกประมาณ 3-5 นาที อร่อย โอเค คือในส่วนของพี่อู๋เนี่ยนะคะเขาบอกว่า ให้เอาข้าวลงมาผัดกับซอสกับไก่ คือเอาข้าวมาผัดกับไก่ แล้วก็ค่อยๆเติมซอสลงไป แต่อันนี้ก็ทานอย่างนี้ก็ได้ ทานเป็นราดๆเอาก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ เสิร์ฟกับอาจารย์ ข้าวไก่ซีอิ๊วค่ะ